พลาดไม่ได้ คอบอลห้ามกระพริบตาเตรียมตัวเชียร์สุดใจ เพราะเรามีนัดสำคัญ วันที่ 25 ตุลาคม 2568 เวลา 21 นาฬิกาเตรียมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2025-26 คู่เดือดระหว่างเชลซีปะทะซันเดอร์แลนด์ ไม่ต้องไปหาลิงก์ให้วุ่นวายเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกช่องทางที่จะรับชมเกมนี้ได้แบบสดๆร้อนๆ แต่ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าทำไมคู่นี้ถึงน่าติดตามเป็นพิเศษ ไม่ให้ว่ามีเรื่องของศักดิ์ศรีและแต้มสำคัญที่ต้องแย่งชิง แหล่งข่าวสารและช่องทางอื่นๆ ที่น่าสนใจจากเครือ Thairath เศร้า สำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารกีฬาและเรื่องราวอื่นๆ ที่น่าสนใจสามารถคลิกเข้าไปดูได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย Thairath ออนไลน์ https://www.thairath.co.th/home แหล่งรวมข่าวสารทุกประเภททั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมบันเทิง และแน่นอนกีฬา Thairath มันนี่ https://www.thairath.co.th/money เจาะลึกเรื่องเงินเงินทองทองการลงทุน และข่าวสารเศรษฐกิจที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวัน Thairath ช้อปปิ้ง https://www.thairath.co.th/shopping แหล่งรวมโปรโมชั่นสินค้าลดราคาและรีวิวสินค้าที่น่าสนใจ Thairath Plus https://plus.thairath.co.th/ คอนเทนต์พิเศษบทวิเคราะห์เจาะลึก และเรื่องราวที่คุณอาจไม่เคยรู้ ไทยรัฐทีวี https://www.thairath.co.th/tv ดูรายการสดข่าว และละครย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลา Mirror https://mirrorthailand.com/ อีกหนึ่งเว็บไซต์ข่าวสารที่น่าสนใจ เจาะลึกโลกฟุตบอลกับ Thairath สำหรับแฟนบอลตัวจริงที่ต้องการติดตามข่าวสารฟุตบอลอย่างใกล้ชิด Thairath ก็มีหมวดหมู่ที่น่าสนใจมากมาย หน้าแรกกีฬา https://www.thairath.co.th/sport/ รวมทุกข่าวสารกีฬาทั้งไทยและต่างประเทศ ฟุตบอลต่างประเทศ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball เกาะติดข่าวสารฟุตบอลลีกดังทั่วโลก พรีเมียร์ลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/premier League ข่าวสารสถิติ และผลการแข่งขันของลีกอังกฤษ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/uefa ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของถ้วยยุโรปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บุนเดสลีกา https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/bundesliga ข่าวสารฟุตบอลจากลีกเยอรมัน กันโชเซเรียอา https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/serie A ข่าวสารฟุตบอลจากลีกอิตาลี ลาลิกา https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/laliga ข่าวสารฟุตบอลจากลีกสเปน เจลีก https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/jleague ข่าวสารฟุตบอลจากลีกญี่ปุ่น ลีกอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/eurofootball/league ข่าวสารฟุตบอลจากลีกอื่นๆทั่วโลก ตารางคะแนน https://www.thairath.co.th/sport/footballscore อัปเดตตารางคะแนนล่าสุดของทุกลีก โปรแกรมผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram เช็คตารางการแข่งขัน และผลการแข่งขันย้อนหลัง ดาวซัลโว https://www.thairath.co.th/sport/topscorer ติดตามอันดับดาวซัลโวของทุกลีก ฟุตบอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball เกาะติดข่าวสารฟุตบอลไทยทุกระดับ ฟุตบอลทีมชาติไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/เชียงสุข ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย ไทยลีก https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/thaipremierleague ข่าวสารสถิติ และผลการแข่งขันของไทยลีก ฟุตซอลไทย https://www.thairath.co.th/sport/thaifootball/futsalthai ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของวงการฟุตซอลไทย คอรบโอ7เอไซกัป https://www.thairath.co.th/sport/carabao-7-a-side-cup ติดตามการแข่งขันฟุตบอล 7 คนรายการดัง ตารางคะแนน https://www.thairath.co.th/sport/football/thaipremierleague อัปเดตตารางคะแนนล่าสุดของไทยลีก โปรแกรมผลการแข่งขัน https://www.thairath.co.th/sport/footballprogram/thaipremierleague เช็คตารางการแข่งขัน และผลการแข่งขันย้อนหลังของไทยลีก คอลัมน์ https://www.thairath.co.th/sport/columnist อ่านบทวิเคราะห์ และทัศนะจากนักเขียนชื่อดัง บีบางปะกง https://www.thairath.co.th/sport/columnist/bangpekeng บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากนักเขียนชื่อดัง สนามกีฬาแห่งชาติ https://www.thairath.co.th/sport/columnist/thai_stadium เรื่องราวและความเป็นมาของสนามกีฬาแห่งชาติ ไฟสปอร์ต https://www.thairath.co.th/sport/fsport ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของวงการต่อสู้ มวยไทย https://www.thairath.co.th/sport/fesport/มวยไทย ก็ติดข่าวสารวงการมวยไทย มวยโลก https://www.thairath.co.th/sport/fesport/boxing ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของวงการมวยสากล กีฬาโลก https://www.thairath.co.th/sport/worldsport ข่าวสารกีฬาอื่นๆทั่วโลก วอลเลย์บอล https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/volleyball ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของวงการวอลเลย์บอล แบดมินตัน https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/badminton ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของวงการแบดมินตัน มอเตอร์สปอร์ต https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/motorsport ข่าวสารและความเคลื่อนไหวของวงการมอเตอร์สปอร์ต กีฬาอื่นๆ https://www.thairath.co.th/sport/worldsport/other ข่าวสารกีฬาอื่นๆ ที่น่าสนใจ วิดีโอ https://www.thairath.co.th/sport/video ชมคลิปไฮไลท์ และรายการกีฬาย้อนหลัง ไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/highlight ไฮไลท์การแข่งขันกีฬาต่างๆ เรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/รวนกรอบ_sanam เรื่องราวเบื้องหลังวงการกีฬา ไทยรัฐเล่ากีฬา https://www.thairath.co.th/sport/video/lao_killer รายการเล่าข่าวกีฬาในสไตล์ไทยรัฐ Sport Daily https://www.thairath.co.th/sport/video/sport_daily ข่าวสารกีฬารายวัน เชียร์ไทยให้กึกก้อง https://www.thairath.co.th/sport/video/cheer Thai รายการเชียร์กีฬาไทย แกลเลอรี่ https://www.thairath.co.th/sport/gallery รวมภาพสวยๆ จากวงการกีฬา วิดีโอ ซ้ำเศร้า https://www.thairath.co.th/sport/video เพื่อความสะดวกในการเข้าถึง ไฮไลท์ https://www.thairath.co.th/sport/video/highlight เรื่องรอบขอบสนาม https://www.thairath.co.th/sport/video/ronkrok_senam Thairath เล่ากีฬา https://www.thairath.co.th/sport/video/lao_killer Sport Daily https://www.thairath.co.th/sport/video/sport_daily เชียร์ไทยให้กึกก้อง https://www.thairath.co.th/sport/video.